สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ของอร่อยอีกแล้วค่ะ
สิ่งนั้นคือ
ข้าวต้มมัด
โอ้ยมัดปลาลุ่มท่อง
ข้าวต้มมัด แต่อันนี้นะคะ มียักษ์อีกค่ะจะดูไหมคะ ดูแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ
ช่องอะไรนะคะช่องอะไรคะ
เอาแล้วนะ เพลิน channel นะคะ ดู เอาแล้วนะคะ one two three
ว้าวยักษ์จริงๆด้วยใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย
มีอันที่ยาวด้วยนะคะ อยากดูไหมคะ นี่ค่ะอันที่ยาว
แล้วเพลินจะกินไซส์ไหนล่ะคะเลือกเอง
เอาไซส์สั้นดีกว่าค่ะ มีไซส์เล็กด้วย
<laughs> ไหนโอ size mini โอเคแกะเลยค่ะลุย
อันนี้ เป็นไซส์เด็ก baby
ใครทำเนี่ยข้าวต้มมัด
อาม่า
เพลินช่วยปะคะ
เปล่า แค่ เอามือไปผลักผลักอาม่าทีเนี้ย รสชาตินะคะ กล้วยหวานค่ะ กล้วยนะคะจะงอมนะคะ
ก็เลยทำให้รสกล้วยหวานใช่ไหมคะเพลินทานไปกี่อันแล้วคะ
หวานค่ะ หนึ่งอัน อันนี้อันที่สอง
โอเคจัดไป เหลือให้มาม่าด้วยนะ
ค่ะ
ไหนนะคะไหนนะคะ
ตรงนี้ค่ะตรงนี้
โอ้ยถั่วเต็มเลย
โอ้ยถั่วดำอันนี้หนูเป็นคนโรยให้
โอ้เพลินเป็นคนโรยให้อาม่า ไหนไหนดูสิ อุ้ยกล้วยเป็นไงกล้วยเยอะไหมวันนี้ เป็นไงคะโอ้โห
กล้วย
อาม่าขี้เหนียวกล้วยไหมน่ะใช่ไหมอันนี้อาม่าขี้เหนียวกล้วยหรือว่ากล้วยใกล้จะหมดแล้วเนี่ย
กล้วยก็ยังหมดแล้วเหรอ
เหรอ อ่ะ
อันนี้เนี่ยเราจะหักครึ่งดูนะคะ
ว้าวแสดงว่าเพลินฟลุกไปกินอันที่กล้วยหมดแน่เลยเหลือนิดเดียวอันนี้กล้วยใหญ่ไหมคะเยอะไหมกล้วยเยอะมากใช่ไหมคะ
เยอะค่ะ
หักแล้วก็กินเลยดิ อิ่มเหรอ ขอกินหน่อย
ไปกินข้าวอีก
อะไรนะ บ๊ายบายคุณผู้ชมแล้วบอกอะไรนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อ่ะ